ตัดเข้ากลม 45 องศา เพื่อเข้าฉากให้เร็วที่สุด โดยไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับทำไงไปดูกันครับ
อันดับแรกเราไปหาซื้อไม้หน้าสามกันนะครับพอดีผมไปเห็นของเฮียสุพลมา วันนี้ผมได้ไม้ประดู่มาขนาด3นิ้วซึ่งโตกว่าแท่นจับ45องศาจะจับได้จึงต้องซอยด้านข้างออกให้เหลือ7เซน
ตัด45องศาแล้วนะครับตรงเป๊ะนะ นี่นะครับ โอเค เราจะมาถ่าย ตัดฉากแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเหล็กมากั้นหัวแบบนี้
เรามาเอาไม้ขึ้นแท่นกันนะครับ แท่นท่อนไม้เนี่ยยาวประมาณ2เมตรนะ ก็ จะจับไม้ไม้กระเหล็กให้แน่นก่อนนะครับ เพื่อเป็นแบบทาบนะ45องศาใช้แคมจับนะครับง่ายดีถ้ามัวแต่ไปตัวซีโหหมุนไม่ทันใจครับ เล็งได้ที่แล้วก็ไปเตรียมเครื่องเชื่อม ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ ลองแตะๆดู ก็เชื่อมแค่พออยู่ก่อนนะครับแล้วเราก็มาคอยเล็งเทียบองศาดูนะครับจะได้ไม่พลาดนะอย่าเชื่อมทีเดียวนะครับเมื่อเชื่อมอยู่ดีแล้วเราก็มาเชื่อมพอกกันเลยครับเพื่อความแข็งแรงเลยทีครับทีเนี้ย หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นะโอเคไม่พลาดแล้วก็ มาลองตัดกันเลยนะครับ ตัดหัวเนี่ยเราจะหมุนมุมหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่ามันได้ฉากจากแท่นอยู่แล้วนะครับ ตัดเสร็จปุ๊บ ก็หมุน ให้ปากฉลามมาจับกับแท่นนะครับ เห็นไหม ทีเนี้ยเราก็จะได้45องศาทั้งสองด้านโดยที่ ปากฉลาม จะเท่ากันตรงกันทั้งสองข้างแล้วก็ ขนาดความยาวจะเท่ากันหมดแล้วเราก็มาเจียเก็บขี้เหล็กตอนท้ายนะครับทีเดียวเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยมาลองประกอบกันดูนะ ก็จะได้45องศาทุกมุมนะ
ทีนี้ตัดงานยาวๆเราก็ไม่ต้องพลิกกันอีกต่อไปนะครับ แค่หมุนอย่างเดียว หมุนตัดหมุนตัดนะง่าย ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ทำจิ๊กซะ นี่ ทำเอาเหล็กฉากมาประคอง ไว้ตามขนาดเหล็กนะครับ ง่ายๆทำงานสะดวกขึ้นเยอะครับผม ขอบคุณครับ
ก็ ขอออกมาขอบคุณเฮียสุพลสแตนเลสนะครับ ถ้าไม่มีเฮีย ทำจิ๊กตัวนี้ให้ผมดูเป็นแนวทางเนี่ย ผมเชื่อว่าผมก็ยังจะทำงาน เหล็กได้ช้ามากโดยเฉพาะการตัด เหล็กกลมเพื่อเข้าฉากนะครับ ก็ขอขอบคุณแนวทางนะครับ ผมก็ มาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเฮียที่ออกมาให้ความรู้นะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เนี่ย ก็คงจะปลดล็อกให้ใครหลาย ๆ คนนะครับทำงานได้เร็วขึ้นนะแบบนี้ ก็ขอบคุณเฮียมากนะครับ ขอบคุณครับ